แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าตรงนี้คือทะเลสาบน้ำอุ่น อุ่นสบายมากเลย เนี่ยขึ้นมาอีกละสามสี่ช่อ ดูดิดูดิตะวันไทยโอ้ยสวยจังเลย
แม่ถ้าเราใกล้กว่านี้นะ
ตรงนี้มันจะหลุดลงไปนะ สวัสดีค่ะ พบกับเที่ยวตามใจ Story รายการสำหรับคนวัยเก๋าที่จะพาคนวัยเราไปเที่ยวได้โดยไม่ต้องง้อลูกหลาน สำหรับ อี พี นี้เพียงใจจะพาไปแช่ออนเซ็นในบ่อธรรมชาติขนาดใหญ่ นั่นคือน้ำพุร้อนเทพนม ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติออบหลวง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางสะดวกค่ะ ถนนเป็นสี่เลนเกือบตลอดเส้นทาง ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงจากตัวจังหวัดเชียงใหม่ ระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร สำหรับใครที่มีเต็นท์และไม่ค่อยได้ใช้ ตามมาดู อี พี นี้ได้เลยนะคะ ระหว่างทางเราเจอฝูงนกยูงด้วยค่ะ เยอะมากด้วย
นกยูง คือ ไก่ป่าปะ นกยูงเต็มเลยอะ
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ จุดหมายของเรา การแค้มป์ปิ้งในวันนี้ บ่อน้ำร้อนเทพนม อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ แบบนี้เลยค่ะ
ว้าว
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าที่นี่จะเป็นบ่อออนเซ็นที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยมาของน้ำพุร้อนในประเทศไทย กว้างมากเลยค่ะ น้ำพุร้อนเทพนมแห่งนี้นะคะ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ออบหลวง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำพุที่มีอุณหภูมิที่เราลงไปอาบน้ำได้ เราสามารถไปอาบน้ำตอนกลางคืน แล้วก็นอนดูดาวบนท้องฟ้าได้สบาย สวยไม่แพ้ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ เรียกว่ามาออนเซ็นท่ามกลางธรรมชาติ นั่นคือจุดที่เราจะกางเต็นท์นอนของคืนนี้นะคะ เราเคยมาครั้งหนึ่งเมื่ออาทิตย์ก่อนกลางเดือนมกราปีหกสี่นะคะ บรรยากาศมันดีมากเลยค่ะ ตอนกลางคืนที่เรามานอนกัน มันจะมองเห็นดาวบนท้องฟ้าได้เลย ตอนเย็นๆจะมีชาวบ้านที่อยู่แถวนี้มาอาบน้ำกันเป็นประจำในหน้าหนาวนะคะ เขาจะมาอาบน้ำกันอยู่ประจำเลยค่ะ นั่นคือเด็กๆโดดเล่นน้ำกันแล้วค่ะ ในเมื่อช่วงนี้โควิดเราไม่สามารถที่จะไปแช่ออนเซ็นที่ญี่ปุ่นได้ เราก็หาสถานที่ที่แช่ออนเซ็นได้ที่บ้านเรา ซึ่งก็สวยแล้วก็สะดวกสบายไม่แพ้ที่ญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ ค่าเข้าก็ถูกมากเลยนะคะ ค่ารถคันละห้าสิบบาท แล้วก็เฉพาะคนเนี่ยคนละสามสิบบาท หลังจากที่เรามาแช่คราวที่แล้วอะกลับไปรู้สึกว่าสุขภาพมันมันดีขึ้นมันกระชุ่มกระชวยมันมันสดชื่น ก็เลยคิดว่าเออต้องกลับมาอีกรอบนึง อายุเยอะแล้วเนี่ยควรจะอาบน้ำแร่แช่ออนเซ็นเหมือนตอนที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่น นี่คือชาวบ้านที่เขามาอาบน้ำกันตอนเย็น แบบนี้ไม่ต้องเสียตังค์เลยค่ะ เขาอยู่ใกล้ๆเขาสามารถที่จะมาได้ตลอดเวลานั่นคือบริเวณที่เราจะกางเต็นท์กันนะคะ
ไปดีค่ะ
ไปไหนคะ
ไปดูน้ำพุร้อนน่าไปดูตรงนั้นนะคะ อุ่นค่ะ อุ่นมาก อุ่นมาก
ตอนนี้ได้เวลาลงน้ำแล้วนะคะ อุ่นๆ นี่ค่ะ ว้าว อุ่นสบายมากเลย
อยากลง
<laughs> มาเลย
อ่ะแล้วเรามาอะไรอ่ะ
มา มาค่ะ
ลงยังไงกลัว
มา
เออเฮียนี่หน่อย
มา กระโดดเลยค่ะ กระโดด ตุ้ม <laughs> เราก็แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกสบายตัวดีค่ะ รู้สึกตัวเบาเลยอะค่ะ เหมือนเราไปออนเซ็นที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวเราได้เวลาทำกับข้าวแล้วนะคะ ก่อนที่จะมืด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรกัน ตามมาค่ะ เรากำลังจะเตรียมมื้อเย็นกัน มื้อเย็นก็จะเป็น หมูย่างเกาหลี แก๊สปิกนิก แก๊สปิกนิกมีสองแบบ แบบกลางกับแบบจิ้ว นี่คือแบบจิ้ว เล็กสุด นี่คือเตาเล็กพกพาสะดวก พกพาง่าย แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป ก็สำเร็จเป็นหนึ่งเตา ตอนนี้ก็ได้เวลามื้อเย็นแล้วนะคะ ก็หนีไม่พ้นปิ้งๆย่างๆ เราทำหมูย่างเกาหลีนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าใครจะกินเป็นสุกี้ก็เป็นแบบนี้ ถ้าหมูย่างเกาหลีก็นี่เลยค่ะ ผัก เยอะมาก เพื่อสุขภาพเราต้องกินผักเยอะๆวิธีกินก็คือ เดี๋ยวนะหาผักก่อน ใช้ผักห่อ ไปได้สูตร มาจากคนเกาหลีเลยนะคะ ซอฮวาน สามีน้องแอลคนเกาหลีตอนที่เราไปเกาหลีเนี่ยเขาก็ ทำให้กินแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้หมู หมูย่าง แล้วก็จิ้มด้วย นี่ นี่นะคะ แล้วก็ห่อ จะเป็นผักสดนะคะ ห่อ แล้วก็ กินได้เลย
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ต้องหือแล้วต้องหือแล้วแม่ต้องหือ
อืม
ไหนไหนลองพูดสิครับบรรยายสิครับ
นี่นะคะ ง่ายๆค่ะ ถ้าเป็นสุกี้ก็นี่เลย ใส่ไข่ใส่ซะ นี่คือสุกี้ อันนี้คือหมูเกาหลี อากาศเย็นๆ หมูกระทะกับสุกี้ อากาศเย็นๆนี่ฟินเลยสองอย่างเนี่ย ได้เลย ตอนนี้ สามทุ่มกว่าแล้วนะคะ มันอากาศข้างนอกหนาวมากเดี๋ยวจะลงไปแช่น้ำแร่นะคะ ว้าว ว้าว อุ่นสบายมากเลย เราสามารถนอนอยู่ตรงนี้ แล้วดูดาวข้างบนได้เลย
ว้าว
ตอนนี้เราแช่น้ำมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ
เพราะมันก็เป็นตัวอยู่ในน้ำแล้วถึงพอมันจะเป็นแมงปอมันก็บินขึ้นจากน้ำขึ้นมาเป็นแมงปอเลย
เพลินมากเลยไม่อยากขึ้น เพราะอากาศข้างบนน่ะ อากาศเหนือน้ำตอนเนี้ย สิบกว่าองศา ประมาณ สิบสาม สิบสี่ องศา ในน้ำมันก็เลยอุ่นสบาย สบายมากเลยค่ะ คืนนี้ ท้องฟ้าสว่างไปหน่อย เลยเห็นดาวไม่ค่อยเยอะ ถ้าจะให้ดีมาช่วงข้างแรม สิบห้าค่ำ ท้องฟ้ามืดสนิท จะเห็นดวงดาวเยอะมากเลยค่ะ เอาให้กับน้องนั่ง ตอนนี้ เที่ยงคืนกับ สิบเก้า นาที ตรงนี้เป็นบริเวณที่ต้มไข่ น้ำตรงนี้จะร้อนมากกว่าจุดอื่น ทำแบบได้ไหม
พายุพายุแม่เห็นไหม
ไหน
พายุ มันมีเต็มเลยนะแม่
โอ้ สวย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  โอ้ โหสวย เออดูดิ ดูดิ ดูสิ
ขึ้นสูงไหมวะ
โอ้ยสวยจังเลย
หายไปละ
ดูดิ ดูดิ มาถ่าย ดูดิ ดูดิ
เดินเราไฟส่องลงน้ำเลยเจ้า
ดูดิ ดูดิ ดูมันสูงขึ้นไปเนี่ย โอ้โห โอ้โห
ถ่ายแล้วใช่ไหม
กำลังถ่ายอยู่ โอ้โห ดูดูอันนู้นกำลังก่อตัว อันนู้นกำลังก่อตัว ไอร้อนจากผิวน้ำปะทะกับอากาศเย็นด้านบน ทำให้เกิดลมหมุนคล้ายพายุ ดูอันซีนแล้วก็สวยงาม แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ โอ้โห ดูมันบินเข้า โอ้ โห สวยแล้ว โอ้ตรงนั้นยังไม่ยังไม่หยุด เนี่ยมันเป็น เหมือนภาพจำ ลองความกดอากาศจริงๆของโลกนะแม่
นั่นแหละ
ไปได้เวลานอน แยกย้ายแยกย้าย ตอนนี้เวลาเกือบจะตีหนึ่งแล้วนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ สิบสี่ องศา ถือว่าหนาวมาก ได้เวลานอนแล้วค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้หลับสบายมากเลย จากการอาบน้ำแร่ไปเมื่อคืนเป็นชั่วโมง หลายชั่วโมงเลยล่ะค่ะ ตอนเช้ามาตื่นมาสดชื่น เรามาน้ำพุร้อนทั้งทีพลาดไม่ได้เลยกับการนี่เลยค่ะ มื้อเช้าของเราเป็นไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มน้ำแร่ของน้ำพุร้อนเทพพนมแม่แจ่มนะคะ นี่นะคะ กินกับซอสแม็กกี้ มื้อเช้ากับเครื่องดื่มร้อนๆกาแฟก็ได้ โอวัลตินก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากเสร็จมื้อเช้าแล้วเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วเราจะเดินทางไปที่ไหนต่อ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังกำลังรอเก็บเต็นท์กลับไปเที่ยวต่อว่าที่ไหน มาเลยค่ะ
หลังจากเก็บเต็นท์แล้วเราก็ออกเดินทางต่อ ด้วยเส้นทางเดิมที่จะกลับเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ ผ่านตัวอำเภอฮอดประมาณ เจ็ด กิโล แยกซ้ายมือเข้าไปทางโครงการหลวงขุนแปะ เพื่อแวะชมสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งค่ะ ค่ะสำหรับที่หมายต่อไปของเราจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักสักเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางไปโครงการหลวงขุนแปะนะคะ อยู่ระหว่างทาง จุดนี้ก่อนจะถึงผาแดงหลวงประมาณสักหนึ่งกิโล จะเป็นที่จอดรถสำหรับ หน่วยควบคุมไฟป่า เราจอดรถตรงนี้นะคะ แล้วเราจะเดินขึ้นไปอีกประมาณ สองร้อยเมตร เพื่อที่จะไปชมจุดชมวิวแห่งใหม่ เรียกว่าดอยผาแตกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ต้องเดินขึ้นเขาไปอีกนิดหน่อยค่ะ นี่คือทางที่เราจะเดินขึ้นไปนะคะ ไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย เดินสะดวกอยู่ค่ะ ขึ้นไปไม่ค่อยชันสักเท่าไหร่ ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาที ตามมาเลยค่ะ สาเหตุที่เขาเรียกตรงนี้ว่าผาหินแตกก็เพราะว่า หินพวกนี้มันจะเป็นหินชั้น มันจะแตกง่าย พวกนี้ค่ะ มันจะแตกง่าย ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าผาหินแตก เวลาเดินต้องระมัดระวังหน่อย ผาหินแตกเป็นส่วนหนึ่งของผาหลวงแดง สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้มีความสูงชัน การขึ้นมาเที่ยวที่นี่ ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ จุดหมายของเรา ผาหินแตก ด้านหลังของเราตรงนู้น ที่เห็นนะคะก็คือผาแดงหลวง เนี่ยค่ะ จุดนี้จะเป็นหน้าผาชัน เก้าสิบ องศา ลงไปข้างล่าง จะมองเห็นถนนที่จะไปโครงการหลวงขุนแปะอยู่เบื้องล่างนะคะ สังเกตเห็นมีรถวิ่งมาไกลๆได้เวลากลับแล้วค่ะ คือจุดที่เราขึ้นไปมาเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็เรียกว่าผาหินแตก ด้านหลังนั่นจะเป็นผาแดงหลวงนะคะ ก็สำหรับทริปนี้ ก็คงจะปิดทริปกันด้วยผาหินแตกนี่นะคะ ถ้าใครสนใจอยากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ เฟซบุ๊กแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube เที่ยวตามใจ Story ด้วยนะคะ ทริปหน้าเดี๋ยวเรามีที่เที่ยวสวยๆแห่งใหม่ตรงไหนเราจะมานำเสนออีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ